ดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พาผู้ชมมาชม แม่ตะเคียนฮะที่เป็นเรืออยู่เลย นะครับ นี่แหละครับ อยู่ที่วัดหลักสี่ นะครับอำเภอกระทุ่มแบน นะจังหวัดสมุทรสาครเหมือนกันนะครับเรือลำนี้อายุอานามเป็นร้อยนะครับเขามา ดัดแปลงแก้ไขปรับปรุงใหม่นะครับที่ใช้ในลุ่มแม่น้ำนี่แหละนะมีเสียงเรืออยู่นะท่านผู้ชม นะ ไม่รู้ใครเอาอะไรอะไรไปตั้งเต็มไปหมดเลยให้ท่านนะฮะ ท่านผู้ชมมีสองลำนะ อีกลำหนึ่งทางโน้น อีกลำหนึ่งทางนี้ นะครับ อ้าว เรือเป็นสีขาวเหรอที่ผมมองเป็นสีแดงอยู่เลยนะ นะฮะคนก็เอาของมาตั้งเต็มเหมือนกัน เละเคขะเหมือนกันฮะนี่เรือไม่ยาก นะครับลำใหญ่ทีเดียวที่ภาคกลางเขาชอบใช้เรือแบบเนี้ย ไม่รู้เขาเรียกเรืออะไรนะ